สวัสดีครับทุกท่านนะผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกม Isekai Isekai ใช่ไหมนะครับเกมแนว Idle RPG นะครับซึ่งก็จะเป็นแนวรวบรวม ตัวละครจากต่างมิตินะครับอย่างเช่นเรื่องสลามนะครับ เอส เอ โอ ใช่ไหม อ่าอะไรอะ Shangri-La Frontier นะครับผมอะไรเนี่ย คุณน้าต่างโลกนะแล้วก็ ไอเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เน้นเอาตัวละคร ตัวเอกตัวหลักนะครับผมมาทำการยำรวมอยู่ในทีมเดียวกันนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็เกิดเป็นเรื่องอะไรขึ้นมาในเกมนี้แหละนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปดู กันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างครับผมนี่ ชึบ ก็จะเป็นเลือกด่าน นะครับเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ next นะครับผมเขียนว่า หนึ่งเดือนสามยี่ห้าอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องต่อไปนะผมต้องรอถึงวันที่ หนึ่ง <laughs> นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรครับเรามาที่ตรงนี้ครับผม เห็นไหมมันบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองบางงานบางงานร้อยเปอร์เซ็นต์บางงานเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เคลียร์ให้ไปให้จบ นะครับเคลียร์ให้จบอ่ะอ่ะเข้าไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับผมทำการจัดทีมก่อนก็ได้ถ้ามีตัวละคร ให้จัดเยอะ นะครับกดคลิกเข้าไป นะครับไม่มีทีมเยอะก็ แค่เข้ามาดูความสามารถ บลาบลาบลาเท่านั้นนะครับ กด auto ก็ได้ครับง่ายๆนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นพวก skill ใช่ไหม นะอะไรตรงนี้
カゴボードはもう手に入れたよな。そいつにカゴ片をうまく配置することでお得な効果をバシッとはめ込んで強くなっちゃえよ。
อะไรวะเนี่ย item เหรอหรือไง โอ้มีแก้ puzzle เฉย โอเคครับผมก็เข้ามานะครับผมในด่านนะก็กดตรงนี้เลยถ้าจัดทีมเสร็จอะไรเรียบร้อย นะครับ <coughs> ก็ นี่มาละ เนี่ยครับก็จะทำการเป็นเดิน quest ตัวเกมก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถกด อันนี้เหมือนสคริปต์นะเราก็แบบ เพราะเราผ่านมาแล้วไงเออ นะครับพอกดคลิกๆเข้าไปเนี่ยเขาจะเดินเป็นด่านนะครับแล้วก็จะเจออุปสรรคต่างๆนะครับจะเจอแบบพวก ของ item อะไรเงี้ยนี่ก็กลายเป็น slow life กันไป นะครับถ้าเจออุปสรรคมันก็จะมีแบบหลากหลายนะอันนี้มี ใช่เลยมีให้เลือกเส้นทางนะครับผมก็นี่เห็นไหมก็จะเป็นเจอ ไอทง item นะมีบอสติดไปดวงมาด้วยใช่ไหมนี่ battle ขึ้นมาละ นะครับอันเนี้ย skill ไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่ว่า เราก็เลือกให้ริมมารู้เอาแล้วกัน อาจจะเป็นการใช้ skill ได้คนเดียวนะมันเป็นอุปสรรคนะครับที่มันเจอนะบางทีถ้าฟลุกก็อาจจะใช้ได้หมดอะไรประมาณนี้ นะครับ นี่ภาพสวยด้วยไง มา battle ลุยมอนก็ปล่อยเลยครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับเนี่ยเขาก็จะเดินเข้าไปโจมตี ของเขาเองเลย เป็นไง อ่านะครับ นี่โอ้ อึ๊บ สู้มันลูกเด็กๆนี่ที่มารู้ไง ฟันเขาให้ อะไรประมาณนี้นะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้ นะครับผ่านมาก็รับของรางวัลไปนู่นนั่นนี่นะครับผมแล้วก็จะเดินเดินดำเนินไปเรื่อยๆ นะครับเรามาดูว่ามันมีอุปสรรคอะไรกันบ้างเนาะ คร่าวๆนะคร่าวๆ นะเลือกเส้นทางกันเดิม นี่เราไปด้านล่างนะครับเพราะว่า เราไปแล้วไปด้านบนเนาะ นะ item นะครับไปอ่ะ ชื่อ อะไรทำนองนี้ มานี่นะครับการจานโจมตีได้หนึ่งครั้งนะครับผม ก็มีติดของเราแล้วเนี่ย กันนี่แล้วกัน บล็อกกันไหม นอกนั้นก็จะโดนหมดโอ้ คิริโตะลดเยอะแล้วเนี่ย มาครับผมแล้วก็เข้าสู่ battle เหมือนเดิม หนึ่งอีกแล้วนะครับนี่ใช้นี่แล้วกันนะคิริโตะ ไปลูก นะครับผมก็จะเข้าสู่ battle แบบเมื่อกี้ง่ายๆนะฮะ
敵さんのお出ましたな。
ก็เหมือนเดิมนะตรงนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกันนะอ่านะครับผมก็ดำเนินต่อไปครับผมนี่ มี roulette lucky ด้วยนะว่ากดนะครับผมก็จะได้ item อะไรบ้างในบวก skill หนึ่ง บลาบลาคืออะไรวะช่างมันแล้วกัน คิดว่าเป็นของดีแล้วกันนะครับผม อ่ะประมาณนี้ ไปกันต่อ ยาวๆกันไป นะฮะเกมก็จะดำเนินไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผม เจอเต็มเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ช่วงนี้อ้าวมีน่าจะเป็นบอส นี่ ปึ๊บสี่อ่า สามารถใช้ได้สี่ skill ใช่ไหม ไปจ้ะ นี่ไง มาแล้วครับบอสโครงกระดูก นะครับ จะสู้ไหวไหมทีนี้ มา อือ
作戦開始。
มองงงเลยเมื่อกี้ยืนเหมือนนะอ่ะต่อครับผมก็ สู้ได้ไหมมากด skill นี้นี่ชึบ นี่ครับผมลืมบอกครับจะมี skill ulti มาดิมาดิ มาดิครับ อืม นะนะครับผมว่าเอาล่วงล่วงก็ใส่ ก็ใส่ล่วงก็ใส่ครับผม ประมาณนี้เรียบร้อย
怪我はしてない？
นะฮะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้จบแล้ว นะครับวันนี้ด่านต่อไปก็ต้องรอ เอ่อ วันที่หนึ่งมีนาเออนะครับผม อ่ะดูรูปอื่นกันบ้างดีกว่านะครับผมก็ไล่มาจากด้านล่างเลยแล้วกันนะครับวันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นร้านค้านะชัวร์เลยเนี่ยซื้อฟิกกง figure เนี่ย นะครับ ส่วนนั้น ตอนด้านนี้คือเป็นกาชาปองนะครับผมก็ มันมีตู้เดียวใช่ไหม ไอ้มีอาเซนาด้วยไง
ヘカタツ。この世界に
เปิดเลยแล้วกันครับผมมา ตัดมาครับผมการเปิดกาชาเกมนี้ เป็นไงบ้างชวิง
気ままに楽しく暮らしましょう。
ใครละนั่น อืมมีเศษ ก็แก้วแก้อะไรด้วยเนี่ย มาวะ อืมกูก็มีอยู่แล้วนี่ เออนะครับมาซื้อน้ำมา อ่ะโอเค เป็นเศษซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับผม นี่แล้วก็ถ้าได้ตัวละครมาก็จะอัปเกรดให้เราอัตโนมัติด้วย นะครับมาอีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับผม ชึบ
魔法のことなら何でも。
อืมอืม ถ้าจะเกลือนะครับเกมนี้
うん、
นะครับอ่ะโอเคครับช่างมันนะผมอย่าไปซีเรียสอะไร
我ながらいい感じ。
ชิลๆสบายๆกันไปแล้วกัน นะอ่ะต่อมาก็ผมก็จะเป็นในเรื่องของอืม นะครับ อ่าด้านล่างตัวนี้คืออะไร อันนี้เหมือนจะเป็น skill ใช่ไหม ใช่ป่าวะ เราก็อ่านไม่ออกกันเลย อ๋อเหมือนเป็นด่าน เป็น dungeon นะครับแล้วเราก็ อ่า นะครับผมก็มาลองเล่นกันดูแล้วกัน นะครับเพียบเลย นะครับ ต่อมาตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็น ดัน quest ใช่ไหมอ่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นระบบ quest นะครับผมผมคิดว่านะ เนี่ยก็ผมไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยก็ อ่ะต่อมาครับผมอันนี้ยังล็อกอยู่นะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นจัดทีมแน่นอน นะ auto ด้วยนะครับ ปึ๊บแบบนี้เลย อ่านะครับหรือจะแบบกดคลิกนะครับแล้วก็ เลือก อ่าไม่ใช่สินี่ นี่ครับเลือกตัวละครเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกนะครับก็ตามนี้ นะครับไหว ตัวนี้ครับผมคือเข้ามาที่ตัวละครนะครับสามารถกดอัปเกรดได้ นะครับเดี๋ยวเราก็อัปเกรดแบบนี้ กดค้างไปเลยครับจบจบ ปั๊บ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  อ่า เนี่ยครับอย่างนี้นี่เอง เออนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น น่าจะเป็น skill ใช่ไหม อันนี้อ่าเหมือนกันว่ะ ปึ๊บอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นการ อัพอะไรสักอย่างใช่ไหมนี่กดซะเลย นี่ R บวกมีบ้าง <laughs> นะครับอ่ะประมาณนี้ มีไหมอ๋อต่อกดอีกทีก็เป็น เอส อาร์ เลยนะครับก็ตามนั้นเลย อันนี้เป็น skill แน่นอน นะครับแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้นะอ่านไม่ออกอันนี้บอกเลยนะกด เรากดมั่วนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น passive skill หรือเปล่าไม่มั่นใจอ่านนี้ไม่ระบบการ์ด ก็เพิ่มความสามารถให้ตัวละครนั่นแหละ นะครับไม่ได้ยากอะไรมากมายเนาะอืม ก็ประมาณนี้ นะครับนี่ นี่จัดทีมจัด สัมภาระใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมันสามารถ อืม ใส่ของเพื่อที่จะน่าจะไว้รับไอเทมมาแหละ นะครับก็ลองไปเรียงเรียงกันดูให้มันเต็มหน้ากระดานนะครับ นะ โอเคต่อมานี่คือ อะไรวะ พวกกิจกรรมต่างๆนะครับผมชัวร์ แบบนี้ นะกิจกรรมต่างๆเลย นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย ไม่รู้อ่ะ <laughs> นะครับ อืม แล้วก็ตรงนี้ เป็นการตั้ง figure นะครับไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง นะครับอ่ะสามขีดเราว่าประมาณนี้ ออปชั่นออปชั่นอะไรก็ไม่ได้มีอะไรน่าดึงดูดมากมายนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง นะครับผมว่าก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเพราะว่า อ่านไม่ออกด้วยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะฮะ ไปละ